สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในหัวข้อเรื่อง เศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยคุณครูผู้สอนคือ คุณครูกนิกาทิพย์กระโทก หรือคุณครูเดือนค่ะ
เศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาดูมาตรฐานและตัวชี้วัด และก็สิ่งที่นักเรียนจะได้รับในวันนี้กันก่อนนะคะ มาตรฐานและตัวชี้วัด ค หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และนำไปใช้ ตัวชี้วัด ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับสาม บอก อ่าน และเขียนเศษส่วน จำนวนคละแสดงปริมาณสิ่งต่างๆ และแสดงสิ่งต่างๆตามเศษส่วน จำนวนคละที่กำหนด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกเหตุผลได้ว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละ สอง ทำงานเป็นระเบียบเรียบร้อย และส่งงานตรงเวลา สาม เขียนภาพแสดงเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละได้ มารู้จักเศษส่วนกันเถอะ จากภาพเศษส่วนที่คุณครูให้นักเรียนดูในภาพนี้ นักเรียนสามารถบอกครูได้ไหมคะว่า เศษส่วนมีกี่ชนิด และแต่ละเศษส่วนเป็นเศษส่วนชนิดใด ฝากให้นักเรียนได้คิดก่อนนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละกันนะคะ อันดับแรกความหมายของเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้หมายถึงตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วน ยกตัวอย่างเช่น เศษสองส่วนหก สองก็คือตัวเศษ ส่วนหกก็คือตัวส่วน ดังนั้นเศษสองส่วนหกมีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ดังนั้นจึงเป็นเศษส่วนแท้ ต่อไปนะคะ เศษเกิน เศษเกินก็หมายถึงตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วน ยกตัวอย่างเช่น เศษหกส่วนสี่ ก็คือหกก็คือตัวเศษ สี่ก็คือตัวส่วน เศษหกส่วนสี่ ก็คือมีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน จึงเป็นเศษเกิน ตัวต่อไปคือจำนวนคละ จำนวนคละหมายถึงเศษส่วนที่มีจำนวนเต็ม และเศษส่วนแท้รวมอยู่ด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น จำนวนหนึ่งเศษสี่ส่วนแปด หนึ่งคือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออะไร ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และจุดๆๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยเศษส่วนแท้ จากที่นักเรียนได้เรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างของเศษส่วนแท้ เศษเกิน แล้วก็จำนวนคละนะคะ เศษส่วนแท้ จากที่ครูเดือนได้อธิบายเบื้องต้นไปแล้ว เศษส่วนแท้หมายถึงอะไรคะนักเรียน เศษส่วนแท้ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ยกตัวอย่างเช่น เศษห้าส่วนเจ็ด เศษสองส่วนสี่ เศษสิบห้าส่วนสิบเจ็ด และเศษหนึ่งส่วนห้า ต่อไปนะคะ เศษเกิน เศษเกินก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวอย่างเช่น เศษเจ็ดส่วนสอง เศษเก้าส่วนสาม เศษแปดส่วนห้า และเศษสิบเอ็ดส่วนสิบหก ตัวต่อไปนะคะ จำนวนคละ จำนวนคละก็คือมีจำนวนเต็มแล้วตามด้วยเศษส่วนแท้ ตัวอย่างเช่น จำนวนหนึ่งเศษสองส่วนแปด จำนวนสามเศษห้าส่วนเจ็ด จำนวนห้าเศษเก้าส่วนสิบสอง และจำนวนสองเศษหนึ่งส่วนห้า จากที่เราได้เรียนเนื้อหาไปเมื่อกี้นะคะ เรามาทดสอบความรู้กันเถอะ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษและดินสอแล้วทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนบอกว่าเศษส่วนที่ครูกำหนดให้เป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละ มาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ เศษสิบห้าส่วนสิบสาม เป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปลงไปในกระดาษคำตอบของตนเองเลยนะคะ อ่า เสร็จกันหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยกันนะคะ เศษสิบห้าส่วนสิบสาม เป็นเศษเกินเพราะอะไรคะนักเรียน เพราะมีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน อ่าใครที่ถูกต้องให้คะแนนตนเองไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สอง เศษสองส่วนสาม เป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละคะ อ่าเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ อ่าดูเฉลยกันนะคะ เป็นเศษส่วนแท้ เพราะเศษสองส่วนสามมีตัวเศษเป็นไงคะ มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนจึงเป็นเศษส่วนแท้ อ่าดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สาม เศษหกส่วนห้า เป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละคะ อ่าเฉลยเสร็จกันหรือยัง เฉลยนะคะก็คือเศษเกิน เพราะตัวเศษมากกว่าตัวส่วน อ่าข้อที่สี่ เศษสิบส่วนสิบสี่ เป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละ อ่าเฉลยนะคะก็คือเศษส่วนแท้ เพราะอะไรคะ เพราะมีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน อ่าข้อที่ห้าเป็นข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะจำนวนสองเศษหนึ่งส่วนห้าเป็นเศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคละคะ อ่าเสร็จหรือยัง อ่าถ้าเสร็จแล้วมาดูเฉลยกัน เฉลยคือจำนวนคละ เพราะมีจำนวนอะไรคะจำนวนเต็มแล้วตามด้วยเศษส่วนแท้อ่าใครถูกหมดเลยให้คะแนนตนเองปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ช่วง สรุปเนื้อหา
เศษส่วนแท้เศษเกินจะจำนวนคละ เศษส่วนแท้หมายถึงตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วน เช่น เศษสองส่วนสี่ เศษเกินหมายถึงตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วน เช่น เศษห้าส่วนสาม จำนวนคละหมายถึงเศษส่วนที่มีจำนวนเต็มและเศษส่วนแท้รวมอยู่ด้วยกัน เช่น จำนวนสองเศษหนึ่งส่วนสี่ ค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้จักชนิดของเศษส่วนก็คือเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวน แล้วอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปในเรื่องของเศษส่วนด้วยนะคะ
ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนอยู่บ้าน ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง เมื่อออกจากบ้านก็สวมหน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยๆนะคะ
บ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ถึงโรงเรียนเราจะปิด แต่พวกเราไม่หยุดการเรียนรู้ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ๆ